เมื่อทำผิดแล้วได้รับโอกาสให้กลับใจ แต่ไม่กลับใจอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าใจเรายังแข็งกระด้างอยู่ ให้เรามาศึกษาด้วยกันนะครับว่าผลลัพธ์ของการไม่กลับใจอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมองค์การเดชยานะครับใน CGN THAI นะครับหรือรายการ Living Life นะครับที่จะทำให้เราศึกษาพระเจ้าพระเจ้าไปร่วมกันนะครับวันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับที่เราจะศึกษาพระธรรมของพระองค์ในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สองข้อสิบสามถึงข้อที่ยี่สิบห้าด้วยกันครับ
หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สองข้อสิบสามถึงยี่สิบห้า
แล้วอาโดนียาพระราชโอรสของพระนางฮักกีตได้เข้าเฝ้าพระนางบัตเชบาพระราชมารดาของซาโลมอนพระนางรับสั่งว่าเจ้ามาดีหรือท่านทูลว่ากระหม่อมมาดีพะยะค่ะแล้วท่านทูลว่ากระหม่อมมีเรื่องที่จะทูลพระนางพระนางมีรับสั่งว่าจงว่าไปเถิดท่านจึงทูลว่าพระนางทรงทราบแล้วว่าราชอาณาจักรนั้นเป็นของกระหม่อมและคนอิสราเอลทั้งสิ้นก็หมายใจว่ากระหม่อมจะได้ครอบครองอย่างไรก็ดีราชอาณาจักรก็กลับกลายมาเป็นของน้องชายกระหม่อมเพราะพระยาเวห์ประทานราชอาณาจักรแก่เขาบัดนี้กระหม่อมทูลขอแต่ประการเดียว ขอพระนางอย่าได้ปฏิเสธเลย พระนางรับสั่งกับท่านว่าจงว่าไปเถิดและท่านทูลว่าขอพระนางทูลพระราชาซาโลมอนเพราะพระราชาคงไม่ทรงปฏิเสธพระนาง คือทูลขออาบีชากชาวชูเนมให้เป็นชายาของกระหม่อม พระนางบัตเชบารับสั่งว่าดีแล้วเราจะทูลพระราชาแทนเจ้า พระนางบัตเชบาจึงเข้าเฝ้าพระราชาซาโลมอนเพื่อทูลพระองค์แทนอาโดนียาและพระราชาทรงลุกขึ้นต้อนรับพระนางและทรงถวายคำนับพระนางแล้วก็เสด็จประทับบนบัลลังก์ของพระองค์รับสั่งให้นำพระเก้าอี้มาถวายพระราชมารดา พระนางก็เสด็จประทับที่เบื้องขวาของพระองค์แล้วพระนางทูลว่าแม่จะขอสิ่งเล็กน้อยสิ่งหนึ่งจากลูกอย่าปฏิเสธแม่เลย และพระราชาทูลพระนางว่าขอมาเถิดลูกจะไม่ปฏิเสธเสด็จแม่ พระนางทูลว่าขอยกอาบีชากชาวชูเนมให้เป็นชายาของอาโดนียาพี่ชายของลูกเถิดพระราชาซาโลมอนตรัสตอบพระราชมารดาของพระองค์ว่าทำไมเสด็จแม่จึงขออาบีชากชาวชูเนมให้อาโดนียาเล่า น่าจะขอราชอาณาจักรให้เขาเสียด้วยเพราะเขาเป็นพี่ชายของลูกอีกทั้งขอให้อาบียาธาปุโรหิตและขอให้โยอาบบุตรนางเสรุยาด้วย และพระราชาซาโลมอนทรงปฏิญาณในพระนามของพระยาเวห์ว่า ถ้าถ้อยคำนี้ไม่เป็นเหตุให้อาโดนียาเสียชีวิตแล้ว ก็ขอพระเจ้าทรงลงโทษเรา และลงโทษให้หนักยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด คือพระองค์ผู้ทรงสถาปนา และตั้งเราไว้บนบัลลังก์ของดาวิดพระราชบิดา และทรงให้เรามีราชวงศ์ดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ อโดนียาจะถูกประหารในวันนี้ฉันนั้น ดังนั้นพระราชาซาโลมอนจึงรับสั่งให้เบนายาบุตรเยโฮยาดา ไปประหารชีวิตอโดนียาเสีย และท่านก็ตาย
ในพระธรรมตอนนี้นะครับเราได้เห็นถึงโซโลมอนนั้นได้สถาปนาอาณาจักรของตัวเองขึ้นได้ครองบัลลังก์และที่สำคัญนะครับตัวละครตัวหนึ่งก็กลับมานะครับนั่นก็คือพี่ชายของเขาก็คืออโดนียาพระธรรมตอนนี้ผมอยากจะให้หัวข้อว่าผลลัพธ์ของการไม่กลับใจพี่น้องจะเห็นได้จากพระธรรมหนึ่งพงศษัตริย์บทที่หนึ่งนะครับข้อห้าสิบสองถึงห้าสิบสามเป็นตอนที่โซโลมอนนั้นยกโทษให้กับพี่ชายของตัวเองพระคัมภีร์บอกว่าและโซโลมอนตรัสว่าถ้าแม้เขาสำแดงตัวได้ว่าเป็นคนดีผมสักเส้นเดียวของเขาจะไม่ตกลงยังพื้นดินแต่ถ้าพบนะครับมีคำว่าแต่นะครับถ้าพบความอาธรรมอยู่ในตัวเขาเขาจะต้องถึงแก่ความตายข้อห้าสิบสามพระราชาโซโลมอนทรงใช้คนไปนำท่านลงมาจากแท่นบูชาตอนนั้นเนี่ยอโดนียาไปเกาะแท่นบูชาอยู่เนี่ยมันก็ไปนำลงมาแล้วก็บอกบอกว่าจงกลับไปวังของท่านเถิดนี่คือสิ่งที่โซโลมอนทำโซโลมอนนั้นได้แสดงความรักความเมตตาโดยไม่ประหารอโดนียาซึ่งเป็นพี่ชายที่คิดกบฏและที่สำคัญนะครับให้โอกาสกลับใจแต่อโดนียานั้นกลับไม่กลับใจกลับไม่เปลี่ยนแปลงและกลับใจจากสิ่งชั่วที่ตัวเองทำแถมกลับมาคิดกบฏและใช้กลยุทธ์ในรูปแบบใหม่หวังว่าจะใช้บับเชบาซึ่งเป็นแม่ของโซโลมอนโดยไปพูดกับบับเชบาให้ไปทูลโซโลมอนบอกว่าขอให้ยกอาบิชากให้กับตัวเองพี่น้องอาบิชากคือใครถ้าพี่น้องได้ศึกษาตั้งแต่ในหนึ่งพงศษัตริย์ตอนแรกอาบิชากนั้นก็คือเป็นหญิงพรหมจารีและเป็นพระสนมของกษัตริย์ดาวิดนั่นเองดังนั้นเองการที่อาโดนียาไปขอพระสนมมาเป็นภรรยาของตัวเองถึงแม้ว่าพระสนมนั้นจะยังเป็นผู้ที่บริสุทธิ์เพราะดาวิดไม่เคยร่วมหลับนอนกับพระสนมท่านนี้เลยดังนั้นเองในตอนนี้การที่ได้พระสนมของกษัตริย์มาก็เท่ากับว่าเป็นการอ้างสิทธิ์เหนือบัลลังก์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นจึงทำให้ซาโลมอนนั้นโกรธและทำให้ซาโลมอนบอกว่าทำไมอาโดนียาไม่กลับใจการกระทำเช่นนี้นะครับเป็นสิ่งเดียวกับพี่ชายก่อนหน้านั้นที่ทำอาโดนียาก็ยังหลงผิดไม่เรียนรู้จากอดีตเช่นเดียวกันพี่ชายคนนั้นก็คืออับซาโลมที่ทำกับพ่อของตัวเองคือดาวิดอับซาโลมนั้นก็คืออะไรครับเข้าไปหาสนมของพ่อของตัวเองนะครับในสองซามูเอลบทที่สิบหกข้อยี่สิบถึงยี่สิบสามพี่น้องลองไปศึกษาดูนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นผมจึงอยากจะให้หัวข้อในพระธรรมตอนนี้ว่าผลลัพธ์ของการไม่กลับใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างประการที่หนึ่งเมื่อคนไม่กลับใจเนี่ยเขาจะยึดติดและไม่หลุดจากความบาปเพราะเขายังพึ่งพาตัวเองอยู่ในวิถีของตัวเองการกลับใจคือการหันกลับจากวิถีเก่าแบบไปคนละทางนะครับถ้าไปทางซ้ายกลับใจต้องไปทางขวาแบบนี้แต่ถ้าเราไม่กลับใจ เราก็จะยิ่งแช่อิ่มอยู่กับความบาปจนสิ่งนั้นกัดกินชีวิตและจิตวิญญาณของเราทำให้เรานั้นหลุดพ้นจากความบาปนั้นได้ยากยิ่งขึ้นอาโดนิยาถือว่ายังยึดติดกับอำนาจถึงแม้ว่าโซโลมอนให้โอกาสแล้วให้ไปอยู่ที่บ้านนั่งอย่างสงบสงบคิดใคร่ครวญตัวเองแต่อาโดนิยานั้นก็ยังยึดติดกับอำนาจอยากจะนั่งบัลลังก์คิดว่าตัวเองยังสมควรอยู่และก็พยายามคิดกลยุทธ์หาแนวทางมาเพื่อจะให้ตัวเองนั้นชอบธรรมที่จะอ้างที่จะขึ้นครองบัลลังก์ต่อและสิ่งนี้ก็กลายเป็นรูปเคารพในใจของเขาติดอยู่ในใจของเขาแน่นอนว่ารูปเคารพที่อยู่ในใจนั้นมันไม่ง่ายเลยที่จะกำจัดออกไปในคราวเดียวทันทีทันใดพี่น้องครับนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆวันเพราะว่ารูปเคารพเหล่านี้รูปเคารพก็คืออะไรก็ตามที่ยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าอะไรก็ตามที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเหนือพระเจ้าซึ่งขัดกับสิ่งที่พระเจ้าบอกไว้บอกว่าจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจนั่นหมายความว่าให้พระองค์เป็นอันดับที่หนึ่งอะไรที่มาแทนพระเจ้าทุกอย่างเป็นรูปเคารพทั้งหมดพี่น้องครับเราไม่สามารถเอาชนะความบาปและรูปเคารพในใจได้ถ้าเราไม่เข้าไปพึ่งพาในพระองค์มีทางเดียวเท่านั้นต้องพึ่งพาในพระองค์นี่คือผลลัพธ์ของการไม่กลับใจจะทำให้ท่านยึดติดและยิ่งไม่หลุดจากความบาปนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองวิธีการและแผนการที่เราคิดจะไม่ได้รับการรับรองแม้อโดนิยาจะกลับมาด้วยวิธีการที่แยบยลแค่ไหนก็ตามหากพระเจ้าไม่อนุญาตวิธีการและแผนการนั้นก็ไม่สำเร็จพี่น้องครับสติปัญญาของมนุษย์ไม่มีทางที่จะชนะพระปัญญาของพระเจ้าได้แม้ความโง่เขลาที่สุดจริงๆพระเจ้าไม่ได้โง่เขลานะครับของพระเจ้าก็เหนือกว่าความฉลาดที่สุดของมนุษย์นะครับอันนี้คือเป็นภาพเปรียบเทียบภาพให้เห็นว่าแม้มนุษย์จะฉลาดแค่ไหนก็ตามก็ไม่มีทางที่จะชนะพระเจ้าได้พี่น้องครับแต่ในทางกลับกันพระเจ้ารับรองวิธีการของโซโลมอนเพราะพระองค์เป็นผู้ที่ถูกเจิมและเลือกสรรให้ครองบัลลังก์พระเจ้าเป็นผู้ approve ดังนั้นเองพระเจ้าเป็นผู้รับรองพระเจ้าเป็นผู้แต่งตั้งพระองค์ประทานให้โซโลมอนนั้นมีสติปัญญาเหนือกว่าอาโดนิยาและรู้ว่าอาโดนิยามาไม้ไหนโซโลมอนมองปุ๊บรู้เลยว่าอาโดนิยาคิดอย่างไรเบื้องหลังเป็นอย่างไรคนแบบนี้ไม่กลับใจจริงโซโลมอนก็ลุกขึ้นและรู้สึกไม่ดีมากต่อความอาธรรมถึงแม้ให้โอกาสแล้วแต่ก็ยังไม่กลับใจโซโลมอนบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดการให้สิ้นซากไปนั่นคือประการที่สองวิธีการและแผนการไม่รับการรับรองซึ่งนำไปสู่ในข้อที่สามผลลัพธ์ของคนที่ไม่กลับใจก็คืออะไรครับนำไปสู่ความตายพี่น้องครับโซโลมอนสั่งให้ประหารอาโดนิยาในทันทีเลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นความตายฝ่ายร่างกายนั้นไม่น่ากลัวเท่ากับความตายด้านจิตวิญญาณแต่นั่นเองพี่น้องครับชีวิตที่เป็นความตายฝ่ายวิญญาณคือชีวิตที่หนีห่างจากพระเจ้าและไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าถ้าเรายังใจแข็งกระด้างถ้าเรายังเย่อหยิ่งเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแน่นอนครับวันหนึ่งเราจะมีโอกาสที่จะไม่ที่จะตกนรกบึงไฟแน่นอนจริงๆแล้วพระเจ้าให้โอกาสจริงๆแล้วพระเจ้ามีความรักแต่ท่านจะต้องเป็นผู้เลือกว่าจะให้พระเจ้าเข้ามาช่วยหรือท่านจะตั้งตัวเองเป็นศูนย์กลางต่อไปพี่น้องครับอย่าให้ชีวิตจิตวิญญาณของเราต้องไปสู่ความตายแบบอาโดนิยาแต่วันนี้จงกลับมาพึ่งพาพระเจ้าจงกลับใจใหม่ทุกวันจงหันมาหาพระองค์ในทุกวันถ้าท่านไม่อยากให้ผลลัพธ์ลงเอยแบบอาโดนิยาหรือ ตายแบบอาโดนียาก็จงกลับมาหาพระเจ้านะครับพระเจ้ารอท่านเสมอครับแม้บาปของท่านจะแดงก่ำสักเท่าไหร่พระองค์จะสามารถทำให้ขาวและบริสุทธิ์ได้นั่นคือฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระองค์ได้ชนะความบาปความตายบนไม้กางเขนและฟื้นขึ้นมาแล้วในวันที่สามนั่นเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าพระเยซูอยู่เหนือความบาปพระเยซูอยู่เหนือความตายและพระองค์มีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะมอบสิทธิพิเศษนี้ให้กับผู้ที่กลับใจมาหาพระองค์ให้เรากลับมาหาพระเจ้าด้วยกันนะครับไม่ว่าท่านจะมีรูปเคารพอะไรอยู่ในใจพึ่งพาพระเจ้าครับอธิษฐานด้วยกันนะครับพระบิดาเจ้าเราทั้งหลายซาบซึ้งในพระคุณความรักของพระองค์เรารู้ว่าเมื่อเราไม่กลับใจผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรเรารู้ว่าเมื่อเราไม่กลับใจมันก็จะนำไปสู่ความตายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำแผนการที่เราคิดอาจจะไม่รับการรับรองจากพระเจ้าโอ้ข้าแต่พระบิดาลูกทั้งหลายไม่อยากจะเป็นเหมือนดังอาโดนียาที่ได้โอกาสแล้วโอกาสเล่าแต่เขานั้นก็ยังไม่กลับใจรูปเคารพที่อยู่ในใจความเย่อหยิ่งความอยากมีอยากได้ยังเกาะกลุ่มจิตใจเขาอยู่มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ช่วยได้ข้าพระองค์ทั้งหลายอาจจะมีรูปเคารพอาจจะมีสิ่งต่างๆที่เกาะกลุ่มกัดกินจิตใจที่ไม่เหมือนกันต่างเรื่องต่างวาระแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่เหมือนกันคือเรากำลังเผชิญกับสิ่งที่เป็นความบาปเหล่านี้ขอพระเจ้าทรงเมตตาขอให้ลูกทั้งหลายถ่อมใจเข้าหาพระองค์โปรดทรงช่วยเราทั้งหลายด้วยเถิดพระองค์เจ้าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับเมื่อท่านชมรายการ CGN THAI แล้วนะครับหลายคนเกิดคำถามว่าต้องกดไลค์ไหมต้องกดแชร์ไหมโอ้โหต้องกดไลค์และกดแชร์ให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook นะครับสิ่งดีๆแบบนี้ท่านต้องกระจายออกไปครับผมอยากหนุนใจนะครับสามารถสนับสนุนมาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับเต็มกำลังของท่านขอพระเจ้าทรงเมตตาเคลื่อนใจท่านให้สนับสนุนสื่อดีๆแบบนี้สื่อที่พูดถึงเรื่องพระเจ้า CGN THAI ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอเมนไหมครับ